ครับผมต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม ในกระดานนี้ เอ ไอ นั่งขาวครับผู้เล่น PlayOK นั่งแดง เรามาเริ่มรับชมรูปแบบการถอดหมากของ เอ ไอ ในกระดานนี้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เอ ไอ ครับเลือกเปิดกระดานด้วยบิตด้วยเม็ดครับผม ผู้เล่น PlayOK เลือกใช้โคนขึ้นมา โดดน้ำมาเลยครับดูว่าจะใช้ทรงไหนสู้กันในกระดานนี้ให้เราศึกษากันครับ จังหวะนี้งัดเบี้ยขึ้นไปเลย โครงม้าเทียมมาอีกแล้วครับสำหรับ เอ ไอ จังหวะนี้ครับ ขึ้นโคนมาสำหรับ เอ ไอ เพื่อนโอเคก็โอ้โหเป็นม้าเทียมครับผม จังหวะนี้ครับ มาโดดม้ามาตำแหน่งนี้ครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เสริมโคนขึ้นมาครับ เอ ไอ ก็ถือว่า เครื่องแน่นครับสำหรับ หมากแดงครับดู เอ ไอ จะถอดมายังไงครับเนี่ย น่า คูสามเลยนะครับสำหรับเบี้ยปีกขวาของฝั่งผู้เล่น PlayOK เอ ไอ โยกเรือกลับแม่ดูว่าทำอะไรครับสำหรับ เอ ไอ เอ ไอ เข้าลูกม้าเทียมมาตรฐานครับ ก็ เครื่องแน่นครับสำหรับ หมากแดงครับดู เอ ไอ จะถอดมายังไงครับเนี่ย ผมก็อยากดูเหมือนกันครับ จังหวะ เอ ไอ เริ่มกิน ตัดเบี้ยกลางก่อนครับผม โคนต้องกินขึ้นไป จังหวะนี้ครับกินตัดเข้ามา เขาเรียกว่าเปิดบ้าน <laughs> เปิดประตูบ้านครับเนี่ย เอาละครับเดินเรือมากด เสริมเม็ดขึ้นไปใช้งาน ไล่โคนโคนไปไหนครับ โคนตัดสินใจมาตำแหน่งนี้ครับ ยึด center ก็ถือว่าแนวรบ ก็ยังดีครับสำหรับหมากแดง มาแล้วครับเนี่ยตัวเปิด จังหวะนี้ครับ อือหือขนาบเลยครับผม เอ ไอ จะรับมือยังไง เอาละครับผม เดินเบี้ยตัวนี้คือจะทำลายหน้าเบี้ย เอ ไอ โอ้โห หย่อนม้าเข้ามาตำแหน่งนี้ครับ เอาไงครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ท้าต่อม้าอย่างนี้ครับ ไม่สนใจครับ เดินเบี้ยปีกซ้ายขึ้นไป เอ ไอ กินตัดโฉบเข้ามา โอ้โห ได้สองเฉยครับผม แม่ กินสองเฉยเลยครับ โอ้โห ปีกซ้าย จังหวะนี้ครับ โจมตีม้า ม้าไม่หนีครับผม ใช้เบี้ยริมปีก ดูม้า เอ ไอ ไปไหน โดดมาจับ ไหลโคนเข้ามาครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้เดินเรือมาตำแหน่งนี้ เอ ไอ ครับกินเลยจังหวะนี้ โอ้โห ช็อตนี้ครับแม่ร้ายจริงๆครับเนี่ย ถ้าเป็นเราทำไงครับเนี่ย แม่ โอ้โห เราลุกด้วยครับ เพื่อนเคตัดสินใจยังไงครับ ตัดสินใจยอมแพ้เลยครับผม โอ้โห โดนแต้มนี้ เอ ไอ เข้าไปครับ แม่จุกเสียดแน่นเลยครับผมเนี่ย เออเออ ช็อตนี้มายังไงครับ ตีลุก จับเรือจับเม็ดครับอีก อื้อหือ ม้าตัวนี้เป็นตำแหน่งม้าพญาจริงๆครับเนี่ย เขาโครงในการบุกหมากของ เอ ไอ นี่ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นจริงๆครับ การสานหมากนี่ก็น่า อ่า เป็นกรณีที่น่าศึกษามากครับในกระดานนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆและพี่น้องๆทุกท่านนะครับผม ครับผมต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับผม และต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับผมที่ได้เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ แบบนี้ไว้ให้พวกเราได้เป็นกรณีศึกษากันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมกับรุก Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ